ฮัลโหลกลับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยก็คือ เราจะมาขายกล่องกันนะครับผม ก็คือ เพราะว่าหลังจากคลิปที่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ ไปเราจะมาขายกัน เฮ้ย30,000นะเว้ย คือมันจะมี1กล่องกับ2กล่อง3กล่องนะครับทุกคน คือเราจะเอาสูงสุดเลยได้เงินเยอะดี ไปเว้ย เฮ้ยมันให้อะไรวะ เฮ้ยออกทางเรือ วะ
We got to buy.
สวยออกทางเรือ โอ้ใครได้เรือนี่โชคดีนะครับทุกคน บอกเลยโชคดีชิบหาย เฮ้ยรถไฟจะมาปะวะไปไปไป เฮ้ยเราได้เรือว่ะโชคดีชิบหายเลย อุ้ยเฮียโดนรถชน โดนรถไฟชน สัตว์เอ้ย ทำไงดีเนี่ยทุกคนไป ชนแม่งเลยชนแม่งเลยอิจฉาวะ อิจฉาอะไรวะทุกคน งงกับตัวเอง <laughs> เฮ้ยชนอีกแล้ว เฮ้ยเรามี ทุกคนดูด้านขวาล่างดิมันจะมีเวลาบอกด้วยนะทุกคน มันจะมีเวลาบอกด้วย คือเราต้องรีบทำเวลานะเพราะว่า ไม่งั้นเราจะเสียตังค์ไปฟรีๆเลยทุกคน ไปเว้ย จัดไปจัดไปยาวๆยาวๆ เฮ้ยจะตกน้ำแล้วเว้ย เฮ้ยใกล้ถึงแล้วทุกคนใกล้ถึงแล้ว อ๋อนี่ไงเรือของเรา เรือของเรามันช่างใหญ่อลังการเหลือเกิน โอ้เตรียมกระสุนให้พร้อม โดดลงน้ำตุ๊ร ไปทุกคนขึ้นเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือ สวย สวยสวย ไปเราจะขับเรือกันแล้วทุกคนไป ออกเรือออกเดินทาง ออกเดินทางครับทุกคนวันนี้กัปตันเดชจะมาออกเดินทางกันแล้วทุกคน ไปไป คืออันนี้ผมก็เล่นคนเดียวนะครับทุกคนเป็นเซิร์ฟทับบิดนะ ใครอยากให้ผมสอนสร้างเซิร์ฟทับบิดก็บอกได้เลยนะผมจะมาสอนสร้าง ไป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  ไปครับทุกคน คือคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรมาก มันเป็นแค่ไปส่งหนึ่งที่เองแค่นั้น แล้วก็ ผมลืมบอกไว้แล้วก็มันจะมี ไอ ประชาชนมายิงเราเว้ยประชาชนมายิงเรา เราต้องระวังเว้ย ไปไปไป โอ้ดูสิ คือ เดี๋ยวผมขอ เขาเรียกว่าแคปหน้าจอก่อนนะทุกคน ไป ไปครับทุกคนไปไปไป ไปไปไป ไปเฮ้ยนี่เนี่ย คือมันจะมีแบบนี้ไว้ทุกคน ยิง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  สวย ตายไปดิเนี่ย เฮ้ยมีเปล่า ไปไปไปเราต้องรีบไปนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีมาเรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่ได้หนีอะ ไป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 อีกไกลเลยวะ เชี่ย โคตรไกลเลยบอกเลยทางเรือเนี่ย แต่ถ้าเป็นทางเครื่องบินก็โคตรยากเลยนะทุกคนบอกเลย คือไม่ทำอะไรไม่รู้อะคือมันต้องบินแล้วก็ ส่งของนะ กดตามลูกศรไอ้ซ้ายขวา คือตอนนั้นผมก็งงมากเลยแม่งเฮ้ยเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เนี่ย ยิงแม่งเลยยิงยิงดิวะ ยิงดิวะยิงดิวะ ยิงยิงตกเรือตกเรือก็พอแล้วนะคนเพราะว่ามันไม่สามารถตามเราได้แล้ว ไป เรื่อยๆเรื่อยๆสบายสบาย ยาวไปยาวไป ยาวไปทุกคนยาวไปยาวไป คือเอ้ยไม่แล้วว่ะไม่แล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงยิงมันเลย ยิงยิงยิงตกเรือแล้ว ยิงยิงยิงตกเรือแล้วบอกเลยตกเรือแล้วมันไม่สามารถตามเราได้แล้วนะทุกคนดูดิ มันไม่สามารถตามเราได้แล้วไปไปใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วนะ มาเดี๋ยววะ ไปไหนวะไม่มาแล้วเหรอ สวยสวยใกล้ถึงแล้วทุกคน คือก่อนจะถึงเนี่ยมันจะมีฮอลำหนึ่งเว้ยบินมา ใช่ใช่มันจะมีฮอลำหนึ่งบินมาทุกคนคอยดูนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮอลำนี้มันก็ไม่ต้องยิงก็ได้นะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ถึงละ เพราะว่าเราจะยิงก็ไม่โดนอยู่ดี เห็นปะเรายิงก็ไม่โดน เนี่ยเรายิงก็ไม่โดนอยู่ดีวะ คือเรามาขึ้นอันนี้ดีกว่า หรือว่ายิงสักหน่อยดีวะไม่ยิงดีกว่าไปไปไปใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วทุกคนใกล้จะถึงแล้ว drop zone ถึงแล้วเว้ย ผ่านแล้วเว้ย แม่เราได้เท่าไหร่วะได้36,000ว่ะ เยสเอาเรื่องอยู่ เอาทุกคน คลิปนี้ก็ขอเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่า สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบาย